สำหรับราคาทองคำวันนี้นะครับต้องบอกว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำค่อนข้างมากนะครับจนราคาเนี่ยมีการ breakout หรือผ่านกรอบ channel ของทิศทาง sideway down ขึ้นมาครับ ราคาเนี่ยมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมที่เป็นบวกมากขึ้นนะครับหลังจากสถานการณ์ความวุ่นวายเกี่ยวกับการปลดผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐคุณลิซ่าคุกออกจากตำแหน่งนะครับทั้งนี้เนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐนะครับเรียกร้องให้คุณลิซ่าคุกซึ่งเป็นผู้ว่าการเฟดและได้รับการแต่งตั้งในสมัยประธานาธิบดีโจไบเดนลาออกจากตำแหน่งนะครับหลังจากผู้อำนวยการสำนักบริหารการเงินเพื่อการเคหะและพันธมิตรใกล้ชิดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเรียกร้องสอบสวนคุณลิซ่าคุกโดยมีการส่งเรื่องไปยังอัยการสูงสุดในกรณีเกี่ยวกับการกู้จำนองที่อยู่อาศัย2รายการนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ตลาดมีการมองครับว่าสหรัฐเองโดยเฉพาะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับพยายามที่จะเข้าไปแทรกแซงการทำงานของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งเป็นองค์กรอิสระนะครับแล้วก็พยายามที่จะบีบให้คนที่มีความเห็นต่างหรือไม่ใช่พวกของตนเองออกจากตำแหน่งนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการฟาดประธานเฟดคุณเจอโรมพาวเวลไปหลายครั้งนะครับล่าสุดก็มาฟาดหรือมาเล่นงานคุณลิซ่าคุกนะครับสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับมากระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยและเพิ่มโอกาสที่บรรดาเจ้าหน้าที่เฟดต่างๆที่มีท่าทีแข็งกร้าวนะครับอยากจะให้มีแนวโน้มโอนเอ็นหรือมีแนวโน้มที่จะส่งสัญญาณไปในทางผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มมากขึ้นครับความพยายามทุกวิถีทางของตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการผ่อนคลายนโยบายการเงินนะครับถือว่าเป็นปัจจัยกดดอลลาร์ให้อ่อนค่าลงแล้วก็กลับไปกระตุ้นทองคำรวมทั้งสถานการณ์ดังกล่าวยังคงสร้างความผันผวนต่อการลงทุนในตัวตลาดหุ้นวอลล์สตรีทนะครับแล้วก็กลับมากระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยครับ ทั้งนี้เนี่ยทองคำยังได้รับปัจจัยหนุนหรือแรงหนุนอื่นๆนะครับโดยล่าสุดครับ Goldman Sachs นะครับวานิชธนกิจขนาดใหญ่ยังคงมีการประมาณการราคาทองคำในปีหน้าหรือปี 2026 นะครับว่ามีโอกาสขึ้นไปแตะระดับ 4,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์โดยปีนี้เนี่ย Goldman Sachs ยังคงให้เป้าหมายทองคำที่ระดับ 3,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับทางนี้ Goldman Sachs ให้เหตุผลครับว่าราคาทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆและ ETF ที่ยังคงมีแรงซื้อทองคำอย่างแข็งแกร่งนะครับรวมทั้งความเสี่ยงต่อการเผชิญต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยของสหรัฐในช่วง 12 เดือนข้างหน้านะครับ ความวิตกกังวลในลักษณะดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยหนุนหรือแรงกระตุ้นให้เกิดแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยและการลงทุนในตัวทองคำเพิ่มเติมครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณตัวหนึ่งนะครับที่ยังคง confirm หรือแนวโน้มโมเมนตัมทองคำในระยะกลางระยะยาวให้มีแนวโน้มหรือโมเมนตัมเป็นบวกและก็ยังมีการส่งสัญญาณต่อวานิชธนกิจขนาดใหญ่ว่ายังคงมีลุ้นที่ทองจะมีโอกาส all time high ใหม่เหนือระดับ 3,500 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไปเห็นระดับ 3,700 เหรียญและก็ 4,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในปีหน้านะครับทั้งนี้นะครับข้อมูลดังกล่าวเนี่ยดูมีแนวโน้มหรือถูกน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้นเมื่อมีการเปิดเผยจากรัฐบาลของเปรูนะครับว่าการส่งออกทองคำในช่วงครึ่งปีแรกหรือ 6 เดือนแรกของปี 2025 นะครับมีปริมาณสูงถึง 8,570 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือเพิ่มขึ้น 46% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าครับทางนี้เนี่ยต้องบอกว่าเปรูเป็นประเทศที่มีปริมาณการส่งออกทองคำในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับในปี 2024 เนี่ยเปรูมีการส่งออกทองคำที่ระดับ 19,940 ตันครับซึ่งปริมาณการส่งออกทองคำเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่องและก็ในช่วงครึ่งปีแรก ของปีนี้นะครับพบว่าจีนเนี่ยมีการบริโภคทองคำหรือซื้อทองคำจากเปรูสูงเกือบ 4 เท่านะครับในช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมานะครับโดยปริมาณการซื้อทองคำหรือการส่งออกทองคำของเปรูไปยังจีนเนี่ยอยู่ที่ระดับ 947 ล้านทรอยออนซ์นะครับซึ่งถือว่าสูงกว่า ช่วงปี 2024 ที่มีปริมาณการส่งออกที่ระดับ 885 ล้านทรอยออนซ์นะครับแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าจีนเองยังคงเป็นประเทศที่บริโภคทองคำอันดับหนึ่งของโลกนะครับแล้วก็มีการนำเข้าหรือกว้านซื้อทองคำจากประเทศผู้ส่งออกทองคำประเทศอื่นๆในจำนวนมหาศาลนะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นครับว่าความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ความขัดแย้งทางด้านสงครามการค้านะครับที่ยังคงมีแนวโน้มตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้นสถานการณ์ดังกล่าวยังคงทำให้บรรดาเหล่าธนาคารกลางของประเทศต่างๆซื้อทองคำเพิ่มมากขึ้นและจีนซึ่งเป็นประเทศที่มีการบริโภคทองคำ อันดับหนึ่งของโลกนะครับก็ยังคงมีการนำเข้าทองคำจากประเทศต่างๆเพิ่มเติมอย่างชัดเจนครับ อย่างไรก็ตามนะครับต้องบอกว่าเมื่อทองคำขยับและปรับตัวขึ้นยังคงมีปัจจัยลบกดดันการขยับตัวขึ้นของราคาทองคำให้ทองคำเนี่ยยังขยับขึ้นไปได้ไม่ไกลนะครับทั้งนี้เนี่ยรายงานการประชุมคณะกรรมการ FOMC ประจำเดือนกรกฎาคมหรือเราเรียกกันว่าเฟดมินิทนะครับมีการบ่งชี้ครับว่าบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดยังคงมีความวิตกกังวลต่อแนวโน้มเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูงครับแล้วก็อาจจะยังไม่อยากให้เฟดเนี่ยเร่งปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายมากนักนะครับประเด็นหรือท่าทีเกี่ยวกับความวิตกกังวลต่อสถานการณ์เงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูง ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนลังเลนะครับหรืออาจจะลดกระแสการคาดการณ์ครับต่อแนวโน้มการปรับลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในปีนี้ว่าอาจจะเห็นเฟดลดดอกเบี้ยมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยหลังจากมีการเปิดเผยรายงานการประชุมดังกล่าวออกมาโปรแกรม Fed Watch 2ครับสะท้อนให้เห็นถึงการคาดการณ์การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับในเดือนกันยายนลดลงมาอยู่แถวๆระดับ 80% ซึ่งลดลงมาจากระดับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 100% นะครับแล้วก็การปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งในเดือนธันวาคมต่ำกว่าระดับ 50% ด้วยนะครับกระแสการคาดการณ์ดังกล่าวเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากรายงาน Fed Minutes ซึ่งมีการบ่งชี้นะครับว่าเจ้าหน้าที่เฟดที่ถูกมองว่าอยู่ฝ่ายเดียวกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อย่างเช่นคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์และก็คุณมิเชลโบแมนนะครับซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากโดนัลด์ทรัมป์นะครับมีการโหวตหรือมีการแสดงความเห็นในการประชุมประจำเดือนกรกฎาคมว่า เขาไม่ต้องการให้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยโดยทันทีนะครับซึ่งอยากจะให้เฟดเนี่ยมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหลังจากมีความพร้อมและก็ข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจมีความ support ต่อแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ครับดังนั้นเนี่ยการที่คุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์และคุณมิเชลโบแมนนะครับซึ่งเป็นผู้ว่าการเฟดและดูเหมือนว่าจะอิงหรือเอ็นเอียงไปในทางผ่อนคลายนโยบายการเงินแต่พอรายงานการประชุมมีการเปิดเผย detail หรือรายละเอียดที่เป็นการประชุมของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดจริงๆก็พบว่าเป็นคนละเรื่องนะครับทั้งสองท่านเนี่ยยังคงให้ความสำคัญเกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจและก็ทิศทางเงินเฟ้อเป็นสำคัญครับประเด็นหรือปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้นักลงทุนในฝั่งทองคำมีความกังวลครับว่าหากผู้ว่าการเฟดมีท่าทีในลักษณะดังกล่าวการส่งสัญญาณของประธานเฟดคุณโจโรมพาเวลในการประชุมที่แจ็คสันโฮซึ่งเราจะทราบผลในช่วงคืนวันศุกร์นี้ตามเวลาประเทศไทยนะครับก็อาจจะไม่ได้มีท่าทีผ่อนคลายนโยบายการเงินมากขึ้นความวิตกกังวลในลักษณะดังกล่าวเนี่ยยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดให้ราคาทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลในระยะสั้นครับอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับแนวโน้มหรือโมเมนตัมในระยะสั้นเนี่ย YLG ยังมองนะครับว่าราคาทองคำน่าจะมีภาพของการแกว่งตัวในกรอบในทิศทาง sideway ครับซึ่งถ้าราคาสามารถทรงตัวหรือยืนเหนือแนวรับ 3,332 3,311 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับมองว่าสามารถใช้โซนแนวรับดังกล่าวในการเข้าซื้อเล่นสั้นครับหวังไปแบ่งขายทำกำไรโดยใช้แนวต้าน 3,358 เป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์นี้ 3,375 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็น high หรือเป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาครับแม้ว่าราคาทองคำจะสามารถ breakout หรือผ่านกรอบ channel ที่ทาง sideway down ในช่วงสั้นได้แต่ราคาเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการทำระดับสูงสุดใหม่ในรายสัปดาห์นะครับแนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำเราจึงให้ภาพเป็น sideway ในระยะสั้นครับอย่างไรก็ตามสำหรับทองไทยต้องบอกว่า ได้รับอานิสงส์จากบาทที่มีการอ่อนค่าขึ้นมายืนเหนือระดับ 32 บาท 54 สตางค์นะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้ทองไทยมีการขยับหรือมีการขึ้นได้ดีกว่าทองต่างประเทศครับ เพราะว่า Gold Spot ก็ขยับขึ้น เงินบาทก็อ่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยภาพของทองไทยจึงมีลักษณะของการทรงตัว หรือมีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงครับ ให้แนวรับนะครับ 51,350 51,050 บาทต่อบาททองครับ ถ้าไม่หลุดแนวรับระดับดังกล่าวแนะนำเข้าซื้อนะครับ แต่ถ้าหลุด 3,311 เหรียญหรือ 51,050 บาทต่อบาททองนะครับ แนะนำให้ stop loss หรือตัดขาดทุน และไปรอซื้อที่แนวรับสำคัญ ในโซนระดับ 3,280 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คิดเป็นทองไทยเนี่ย 50,550 บาทต่อบาททองครับ 3280 ถือว่าเป็น low หรือเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในเดือนสิงหาคมนะครับ ถ้านักลงทุนระยะกลางระยะยาว เห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวของทองไปที่ระดับดังกล่าว ยังสามารถทยอยเก็บหรือทยอยสะสมในส่วนของตัวทองได้อยู่ครับ ทั้งนี้ทองไทยมีแนวต้าน 51,800 52,050 บาทต่อบาททองคำนะครับ ก็อาจจะทยอยแบ่งขายออกมาก่อน อย่างไรก็ตามภาพหรือโมเมนตัมของค่าเงินบาท อาจจะดูการเคลื่อนไหวของตัวตลาดหุ้นไทยเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยเริ่มมีสัญญาณของการชะลอในส่วนของการปรับตัวขึ้น หลังจากมีความเสี่ยงหรือความผันผวนทางการเมืองในคำตัดสินของศาลในช่วงปลายสัปดาห์นี้ แล้วก็กลางสัปดาห์หน้าเข้ามาเป็นปัจจัยกดดันดัชนีนะครับ ก็เลยทำให้ภาพของค่าเงินบาทมีสัญญาณของการอ่อนค่าสวนทางกับทิศทางตลาดหุ้นที่เริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมานะครับ ทั้งนี้อย่างไรก็ตาม แนะนำนักลงทุนจับตาการเปิดเผยข้อมูลหรือตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ เพื่อประกอบการจับจังหวะในการลงทุนนะครับ ในวันพฤหัสบดีนี้ครับ จะมีการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตประจำเดือนสิงหาคมนะครับ แล้วก็การประชุมแจ็คสันโฮเป็นการประชุมวันแรกครับ ขณะที่วันศุกร์ก็จะเป็นการประชุมของแจ็คสันโฮวันที่ 2 นะครับ แล้วก็จะเป็นการแถลงการของประธานเฟดคุณโจโรมพาวเวลนะครับ ก็อาจจะจับตาดูครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณพาวเวลจะส่งสัญญาณอย่างไร หลังจากถูกสภาคองเกรส หรือถูกประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แทรกแซงการทำงานอย่างหนักเลยนะครับ ใครอยากลงทุนทองคำกับ YLG นะครับ สามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอครับ เพื่อเช็คราคาซื้อขายแบบเรียลไทม์ได้นะครับ YLG Bullion International นะครับ มีการให้บริการซื้อขายทองคำแบบเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งทองคำแท่ง 96.5% ทองคำแท่ง 99.99% นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ